เราคนคนนี้ก็ไม่รู้เลยว่าตัวบุญยังไงตายปั๊บเพิ่นนี่ก็ต้องไปใส่กรรมอีกเด้ไปถือเขาขา500ชาติผู้เด้อันพวกสั่งเขาขานี่ก็ดี เฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดไปโลดผู้ใดไปเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็สร้างหัวมัน โตไผโตมัน อีหลีได้ใหญ่ แต่ว่าอาตมาได้บวชเข้ามาบาดนี้มาเฮ็ดเข่าเฮ็ดเข่า โอ้ยจนกระทั่งว่าบ้านนี้อีกจังสี่ได้ใหญ่บาด นี่ เพราะว่า วังหาปีที่แล้วนั่นพระพรหมลงมาปักศาสนาพระศรีอริยเมตไตร ฮู้กันบ่กี่คนในแวดวงผู้มีบารมี ให้พระอินทร์เป็นผู้ตีข้องห้องเปล่ามุงมุงมุงอ้อมโลกไปเด้อพระยาเข้าศาสนาพระศรีอริยเมตไตร ไปผุนเด้อไปหาหลวงพ่อเสริมพระสุกล้วยผุน อันนี้พระอินทร์เพิ่นเว้ากันเด้นี่บ่ได้เว้าเองได้เว้าต่อเด้ จังว่าอาตมาเดี๋ยวนี้จะเห็นแต่คนแปลกๆไป ที่แปลกไปเพราะไม่หยังวิญญาณพาไปเบิด ผีพ่อผีแม่เขาอยากได้ เขาฮู้แล้วว่าอาตมาทรงให้ได้ ห้ามบ่ได้อยู่ในวัดอาตมาเดี๋ยวนี้12 ล้านใหญ่ ไม่ใช่อวดอุตริ เราก็มาตัวญาติตัวโยมไปนี่อย่าสิคิดว่ามันม่วนเด้อผีเขาเมียนเมาเลยเด้ อย่าสิคิดว่าผีเขาสิย่านพระ เขาเมียนเมาพระโลดนะคันพระเหตุบ่ถือ มีองค์หนึ่งอาตมาบ่เอ่ยชื่อ เป็นอัมพาตบ่ทันเศร้า ปลุกเสกกุมารทองติล่ะ แป้วกระดูกผีไตโหงมา เอาคาถาบังคับมายัดใส่กุมารทองเสกน้ำไปเด้อน้ำไปเด้อคือเลี้ยงผีจนเคยโตดะ เอาผีมากก็เลี้ยงที่เสกคาถาให้พร้อม เลี้ยงบาดนี้ผู้ใดเอาไปบูชาก็เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำบาดผีซุ่มนี่ก็ไปกุมารทองค้าขายดีที่ระบาด เพิ่นเสกบ่เศร้า บาดนี้แม่เขาตายบาดนี้เขานำหาลูกเขาบาด อาจารย์เอาลูกเขาน้อยไปสาย ตอบเขาบ่ได้เขาก็ดึงขาบ่เศร้าอาจารย์เอาลูกเขาน้อยไปใส่ เป็นอัมพาตเลย เดี๋ยวนี้นั่นบอก บ่มีไผไปวัดเลยทีละ พวกพระเจ้าอย่าสิเข้าใจว่าพระก็สิได้ไปสวรรค์เด้อ เงย ใหญ่เอ้ย พระเฝ้าวัดก็หลายหลายคือกัน เป็นพระนี่แห่งบาปก็โยมเดี๋ยวพอกินเขาเขาเลย โบสถ์ก็เงิน ไทบ้านเด้บ่เป็นเงินอีพอเฮาให้มาสร้างโบสถ์ เงินญาติโยมเบิด ญาติโยมว่าจังใดสันสาธุเด้อผู้ขาท่านมื้อนี้เด้อได้ร่วมสร้างโบสถ์ อุทิศให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายผีพ่อผีแม่ปู่ย่าตายายก็คือพวกหมู่เจ้ามานั่งอยู่เดียวนี่ล่ะเต็มอ้อมกุฏิมื้อเหิงสิส่งให้ข้าน้อยได้ไปแน่ เสยดีหลายตกขันไดปักบาด ใหญ่เอ้ยเจ้าอาวาสไข่บ่เศร้าละไข่มาละทอดบาด ดากเปื่อยอยู่หั่น3 ปี โอ้ยสัตว์เขาว่าแซวเลยเดี๋ยวดิ เป็นจังได๋ล่ะหลวงตาว่าแซวเลยอะไรว่าแซวว่าสารทอด เราบ่ให้ตายง่ายได้ไง จะว่าอาตมาย่านบางไงเดี๋ยวนี้สังฆทานเข้าไปเฮ็ดอยู่วัดอาตมาลังมือบ่แต่ได้อยู่วัดเท่านั้นละหลวงพ่ออยู่วัดบ่มื้อนี้มื้ออื่นว่างมา6 กองแล้วเด้บานสังฆทาน ว่าแต่วัดใดมีบุญอาตมาก็ย้ายเครื่องสังฆทานตอนนำไปเอาผุนเด้อพวกผีซุ่มนี่ก็นำไปเอา ผุนไปวัดหลวงพ่อคำเด้อว่าซั่นขนมาวัดพระโพงก็ขนไปเบิดอำเภอม่วงก็ขนไป อาตมาบ่ได้เป็นพุทธพาณิชย์เด้บ่ได้เอามาขาย เอ้ยถ้าขี้งกเอามาขายคือบางคนล่ะมึงเอ้ย อย่าสิว่าเขาย่านพระ นี่ ฮู้บ่บางองค์ยังเฝ้าวัดอยู่โคอยู่กับหลายองค์บ่เว้าดอก น้อยสิว่าอวดอุตริ ใหญ่ แต่ว่าอาตมาลังมีมือหนึ่งเตกอสิหูจักเด้อบาด โยมมาหลายๆก็เลยไปสังฆทานวัดขยุงบ่ได้ ว่าสิไปซอยเจ้าอาวาสเพิ่นตายหันหลายร้อยปีมาแล้วบ่ทันได้เกิด นั่งเจ้าขออยู่หาองค์อยู่หัน อาตมาเลยบ่ได้ไปก็เลยถามบารมีเพิ่น ถามเทิงๆเพิ่น เขาเหล่านั้นไม่เห็นสังฆทานนั่นเจ้าอาวาสหาองค์สิได้รับบ่ ได้น้อยหนึ่ง เป็นอย่างจังได๋บ่เบิด เพราะว่าภูมิทานบ่มีศีลมีธรรม ถ้าเขาเหล่านั้นลูกหลานไปเฮ็ดสังฆทานกับพระอรหันต์องค์นั้นองค์นี้อาตมาเอ่ยชื่อดังๆเพิ่นว่าจังใดเขาเหล่านั้นไม่ใช่พระโปรดวิญญาณ เราไผศีลหาบ่ครบเฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่พ่อแม่บ่ได้กิน เราครอบครัวนั้นสิวุ่นวายบาด อาตมาก็เลยว่าเราไผล่ะสิโปรดได้ เพิ่นว่าจังไดมีแต่หลวงพ่อเสริมผู้เดียว ปาด อาตมาเมื่อยเบิดเมื่อยจังไดเมื่อยแทนพวกหมู่เจ้าพวกใดบ่มีศีลมีธรรมนั่นติ แม่นแท้พวกไทยพวกแถนบาท พวกผีไทยผีแถนนี่กูหักขาหักแอว กูเอาไข่บดโตใหญ่ นั่งจะแต่ก็บ่เป็นสุขอ้อยอ้อยนั่งลงก็อ้อยมีแต่พวกแถน แถนนี่แก้ก็บ่ได้อีกพระองค์ใดไปแก้แถนบางเทื่อเขาเมียนหดพระผู้ใด อ่าน มีไปยังสี่ก็มีซักไปเลยใหญ่ ลูกสาวงามงามซักไปยังมาจับกู แม่ได้นี่แม่บอกว่าแม่นแม่กูตีทับแม่หงายปังงางพอมาจับกะลม10 คนจับกะลมมึงสิไปใส่เลยอย่างนี้กูสิไปหาหลวงพ่อชาม แล่นไปหอดวัด 2 ทุ่มครึ่งใหญ่เอ้ยออกจากห้องน้ำมาสงน้ำแล้ว แม่นหยังเรามาแต่ใสเรามาแต่บ้านน้องเขือง เป็นหยังเราหลวงพ่อซองให้แน่มันเป็นหยังมันชัก มันจากมาแต่นี้ สิไปซองมันเห็นอย่างมันนั่งจุโคอยู่บ่มีหู มันเป็นหยังแล้วก็สิเป็นหยังแล้วก็บ่เป็นโรคขี้ที่ละดิ ก็บ่ได้ขี้ที่ได้หลักเฮ็ดบุญนะเพิ่นอยู่ ใส่บาตรคู่มือสมบ่บ่สองมือเทื่อนึง อธิษฐานว่าจังใดให้ถือเลขได้เด้อก็บ่ถือ บ่ได้ว่าให้พ่อให้แม่แต่บ่มันลืมขอยเป็นหนี้หลาย นั่นติ สิยอมบ่ล่ะ แต่งขันหาย่อมติล่ะ ย่อมต่อไทยต่อแถนนั่นย่อมต่อปู่ย่าตายายไทยแถนก็บ่เป็นไผได้ไงต้นตระกูลและบรรพบุรุษของเขาเอง ที่เพิ่นฟ้อนให้ที่เพิ่นควงให้เรานั่นน่ะ ควงให้ปานใดบ่ซุ่มนั่นก็ไปเกิดบ่ได้ติล่ะ มีทางเดียวคือเฮ็ดสังฆทานส่งให้ โอ้ยเพิ่นก็เปิดหมอลำดังแท้ มันงานบ่หรือว่ามันห้องอาหาร เอาพวกพญามารมันก็จังซั่นน่ะ จะว่าใหญ่เดี๋ยวนี้ มีแต่คนแปลกๆไปหา มีแต่ไทยแต่แถนไปหา มาหลายหลาย อาตมาก็บ่คิดว่าบ่สิมาหลายจังสี่ได้ใหญ่อันนี้เว้าย้อนหลังอีก4 ปีที่แล้ว บ่ได้คำมา4 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งเป็นขบวนมาเลยได้ใหญ่หลายก็ซุ่มไม่ใหญ่หมาก็ ไผนอมาอีก เอามายืนอยู่หน้ากุฏิจึงพึงจึงพิงดังอ้อมคือพวกหมู่เจ้าไผละมา พระเจ้าชัยวรมันปัตตโท ที่สร้างนครวัดนครธม อาตมาจึงฮู้เป็นขอมนั่นบ่แม่นเขมรคู่มือเด็ดแขกจากศรีลังกา ขาวสูงงามตัวใหญ่ พวกฮุนเส้นสีหานุนี่พวกรับใส่ตัวพวกลูกหาบ ขอมพวกนี้มาจากศรีลังกา จะว่าศิลปะเขามันระไม้เป็นศรีลังกาเบิดจากอินเดียเบิด อาตมาเลยถามว่าเป็นหยังจึงบ่เกิดข้าพเจ้าไม่อยากเกิด เกิดมาก็เจ็บก็ป่วยก็ชิงดีชิงเด่นกัน ท่านก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้คนมัน บาปมันเยอะ แล้วมาทำไม ขอกุศลจากท่านหน่อย กุศลอะไรจะเยอะอาตมาเลยถามคืน ในอดีตชาติของท่านกฐินผ้าป่ามันเยอะเพียงแต่ท่านอธิษฐานแล้วตรวจน้ำให้ข้าพเจ้าก็จะได้รับ